สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมื้อนี้พาเดินทางนะครับมาหายายน้อยฝันแม่น นะครับงวดที่ผ่านมาฝันแม่นคักท่านผู้ชม นะครับย้ำให้คัก สามสี่ นะครับผมออก สี่สาม อ่าเอามื้อนี้เดินทางมามาบ้านยายน้อยท่านผู้ชมมาหายายน้อย นะครับมาฟังน้ำกันว่ายายน้อยฝันหรือยัง นะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับท่านผู้ชม โอ้ นะครับ แม่นคัก งวด สองหนึ่งกะเลขพี่ไส้จากเกาหลีนะครับ งวดที่ผ่านมา สามสี่สี่สาม อ่าความฝันยายหน่อย เอาเข้าไปหายายหน่อยน้ำกันท่านผู้ชม นี่ละ เออคนก็อยู่หน้าบ้านนี่ละ
อ่าสวัสดีจ้า เอฟ ซี ของยายน้อยทุกคน
อ่าสวัสดีครับยายหน่อยวู้มันคือแต่งตัวซิ่งให้ยายหน่อย
อ่าสวัสดี เออยายน้อยมาแต่สวนสุด
มาแต่สวน
เศร้าสวน
เออ
ไปเก็บบักเขือให้เพิ่นแหม่อันเอฟ
เออ
ซี
เอาเดี๋ยวถะ
ยายน้อยปลูกบักเขืออยู่เฮือนหลังพุ่นละบ่เฒ่า
บอก บ้านไอ้พี่สาวบ้านน้องสาว
บ้านน้องสาว จ้าอยู่พุ่นละ
ที่เคยไป เอาเดี๋ยวถามแม่หมูก่อนท่านผู้ชม
จ้าจ้าถามแม่หมูก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่น้อย
เอา บ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจให้ยายหน่อยอยู่ท่านผู้ชม
จ้า
นะครับ
ขอบคุณค่ะจ้า
บ่หมานดอกยายหน่อย แต่ว่า <laughs> เออเอา
จ้าขอบคุณหลายๆ
เออ เออโชคหมานบ่ละยายหน่อย คือฝันได้คักแท้
อันยายน้อยโชคดีอยู่ เอฟ ซี
อืมอืม
เพราะว่าคันมันออกตัวไอ้ ที่สามสี่นี่
อ่า
ที่ออกตัวสามสี่นี่ยายน้อยสิได้หลาย อันละ
สามสี่ตรงตรงๆนะครับท่านผู้ชม
อ่า อันละ
โอ้ นี่ สามตัวนี่เกือบแตกเนาะ
จ้ะ เพราะว่าคันเอาหลักร้อยของอ้ายใส่เนาะแปดแปดกับเก้าเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
อืม อืม อืม
ก็สิแม่นน่ะนะ แต่ว่ายายน้อยเพิ่นโอ๊ยแต่ว่าเลขสามตัวยายน้อยซื้อตัวนี้ออกก็ได้หลายเติบบัดนี้
อืม
ว่าคนตายก็เลยเอาศูนย์ใส่น่ะบ่าวเฒ่า
เอาศูนย์ใส่เน้นศูนย์สามสี่
อืม อืมศูนย์สามสี่เห็นบ่
อ่าอืมสี่สามสามออกสี่สาม
อ่า เออออกสี่สามทะเบียนรถที่ยายน้อยบอกจำได้ว่า เอฟ ซี ที่ว่ามันขี่ตายนั่นหนึ่งหกเจ็ดศูนย์
อืม อืม
ยายน้อยบ่ซื้อซื้อหนึ่งหกหกหนึ่งน่ะ
อืม
อืม เอา
จ้ะมันได้หลายเลยบ่ซื้อ
<laughs> ได้อยู่สามหมื่นตีหน่อย
ได้สามหมื่น
เอาจะได้โชคมานอยู่
อันละซ้ำนี่พอได้ ซื้ออาหารใส่บาตรยามมื้อเช้า เอฟซี
เออ ฝันแม่นอยู่เนาะฝันว่าหลานไส้
เออ
อืม
ก็เพิ่นตายฝันแล้วเพิ่นก็มาตายเพิ่นก็ตายอีหลีที่เฮาได้ยินเสียงงานศพ
อืม เออ
คันแม่น เอฟ ซี บ่แม่นว่าโอ๊ยเลขออกแล้วยายน้อยจะเว้าคันบ่าวเฒ่ามาหายายน้อยอีกคือเก่าหั่น
อืม
ยายน้อยสิบอก เอฟ ซี สิได้หลายเพราะว่าผู้เพิ่นตายน่ะแหม เอฟ ซีเพิ่นมาหายายน้อยก่อนที่จังหันเฮียนตักบาตรแล้วบ้านเฮาว่านะ
อืม
งายพระเขา
อืม
เออหงายพระเขาแล้วนะไอ้แม่มันมาแม่มันว่าแน่นสิไปแล้วดิบัดนี้แม่แม่อย่าลืมแน่นเด้อมันว่า
ค่ะ
อืม
อืม
เลขออกอายุมันอีหลี เอฟ ซี แต่ว่าอายุแท้ที่จริงมันน่ะสามสิบสี่ปีเก้าเดือน
อืม อืม
บัดยายน้อยมาเสี่ยงเบิ่งแล้วตอนก่อนที่ศพไปวัดน่ะ ที่ว่าปลาอีไทยมาหุมยายน้อยน่ะ
ค่ะ
อืม
ยายน้อยดึกค้อนไปปลามันก็เป็นแปดอยู่แล้วแม่แม่ม
โอ้ เนาะ
เออ
ค่ะ
ปลากลับไปเลขมันออกกลับแม่บ่าวเฒ่าแปดสี่สี่สามแม่
อืม อืม
ยายน้อยว่าโอ้ว่าซั่นว่า
อืม
แล้วก็สร้างสบุญเฮามีส่ำนี้เนาะ เอฟ ซี
อืม
ค่อยอันนั้นไปเฮาสิบ่โชคดีบ่แต่ว่ายายน้อยก็ฝันและล่ะ
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
อืม
บ่รู้ว่าแม่นปู่อยู่เรือนนี่เพิ่นสิให้โชคหรือเปล่ามันเป็นผู้เฒ่า
อืม ผู้เฒ่า
มาเอิ้นมาเอิ้นยายน้อยมาเอิ้นว่าอั่นออกมาจากเรือนแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม เอฟ ซี
ครับ
ออกมาจากเรือนแหน่นะว่าซั่นเป็นหยังคือไปอยู่แต่ในเรือนแท้ว่าซั่น
อืม
บัดยายน้อยว่าโอ๊ยจักผู้ใดมาเอิ้นยายน้อยเนาะยายายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟ ซี
จ้ะ
ก็บ่ออกไปแล้วก็บ่รู้จักกับเจ้าแต่ว่าเพิ่นเสียงเว้าเป็นผู้เฒ่าแต่ว่าหน้าบ่แม่นผู้ที่เคยมาเอิ้นจั่งซี้แหม เอฟ ซี ยายน้อยเลยว่าโอ๊ยบ่ออกไปดอกผัวข้อยมาแล้วผัวข้อยบ่คือหมู่ยายน้อยว่าจั่งซี้นะบ่าวเฒ่า
ครับ
บัดยายน้อยก็นั่งเสยอยู่นั่งคล้ายๆว่าคือจั่งเล่นกับพวกซอนมินอิหยังจั่งซี้แหมแม่แม่
จ้ะ จ้ะ
บัดยายน้อยผู้นั้นก็เลยเว้าว่าฟ้าวออกมามันบ่มีเวลาอยู่นำโดนปานนั้น
อืม
เขาว่า
อืม
อืม
บัดยายน้อยว่าโอ๊ยห่ามีคนเอาของอีหลีมาให้กูอีหลีกูสิอั่นออกไปหาเขากันนะว่าซั่น
ครับ
บัดยายน้อยเลยออกไปยายน้อยเลยออกไปบัดนี้ผู้ยืนเอาของให้นั่นเป็นเนื้อแหม เอฟ ซี เป็นเนื้อเป็นตอนนี่แหมเป็นชิ้นนี่ล่ะเลือดนี่ย้อยเต็มมือสองข้าง
อืม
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 เลือดที่อยู่มือผู้ออกถือของมายายน้อยน่ะ
อืม
ยายน้อยว่าอุ้ยกูมาย้านเดี๋ยวกูสิเข้าไปใกล้อยู่บ่ยายน้อยคิดนะบ่าวเฒ่า
ครับ
เอามามามาฟ้าวมาเอามึงในนี่มันสิเน่าใส่มือแล้วว่าซั่นว่าเนื้อน่ะเลือดนี่ไหลย้อยเดะ เอฟ ซี ไหลเทิงไหลลงมาเทิงไหลย้อยลงมาแขนศอกยายน้อยว่าเอาก็เอาอยู่ดอกเหลือโตนบัดนี้ยายน้อยว่าสิบอกทั้งยายน้อยย้านแหม
อืม
ครับ
กินเลือดนี่สิเหม็นคาวเลยคาวอื้อๆเลยกินเลือดที่ออกมาจากตัวผู้นั้น
อืม
เดี๋ยวนี้ยายน้อยว่าเลขนั่นเด้อ
ครับ
คันเขาว่าเน่านั่นเขาว่าซี้นเน่านั่นแม่นบ่
อืม
ยายน้อยสิว่าห้าหนึ่งห้าเด้ เอฟซี
อืม
กับห้าศูนย์ห้าเลขรถบ่าวเฒ่าเด้
อืม
อันนี้ความคิดของยายน้อยเด้อตีซอยกันเออ
อืม ค่ะ
ครับ
ยายน้อยสิบอกห้าศูนย์ห้าก่อนเป็นหยังคือว่าห้าศูนย์ห้ามือสองสองข้างห้านิ้วเด้
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เออเน่าคำว่าเน่านี่เน่าน่ะเป็นหนึ่งนี่เป็นศูนย์ก็ได้แม่นบ่ เอฟ ซี
จ้ะ
เออยายน้อยตีซะเกินนี่ตีซะเกินเพราะว่ารอวันพระอีกมื้อใดรอว่าวันพระให้แม่แหม่มกับบ่าวเฒ่ามาหายายน้อยอีกเที่ยหนึ่ง
ครับ
เออจังก็สิจังสิวงให้แม่บ่าวเฒ่านี่เฮาเว้าความฝันสู่กันฟัง
อืม ผู้เฒ่ามาเอิ้นบ่
อืม ผู้เฒ่ามาเอิ้นแต่ผู้ที่ยืนเอาเนื้อให้เนื้อเน่าอยู่มือหั่นให้บ่แม่นผู้เฒ่า
อ่า อ่า อืม อ่า
ค่ะ
อือ ยายน้อยฝันต่องวดเลยคันฝันต่องวดมันมันก็สิแม่นแน่จังซี่นะ
ครับ แต่ว่าคนที่เอาเนื้อเนื้อให้เนี่ย
บ่ได้เป็นผู้เฒ่าแต่รู้จักว่าเป็นผู้ชาย
อืม อืม
เออเพิ่นว่ามาเอาแหน่เถาะถือไว้นี่มันจนเนื้อเน่าคามือข่อยแล้ว
อืม
อืม
บาดยายน้อยว่าโอ๊ยคันเน่าแล้วสิเอามากินจั่งใดล่ะยายน้อยว่า
อืม ครับ
มาเอามาเอามาเอาเหลียวไปเลียดว่าซั่นย้อยลงบ่าวเฒ่า
อืม
จนกินข้าวเลียด
อืม
ทั้งข้าวทั้งกินเน่ามันข้าวผสมกันเลย
อืม
อืม
เน่าใส่มือเขาน่ะ
อืม
จ้ะ เน่าคักเน่าแน่เนาะ
อือ
อืม
เลือดก็ออกเลือดที่อยู่มือเป็นเนื้อก็ไหล
อืม
ลงนำ
ครับ
แขนศอกเขาจนจิบกินข้าวเนาะจนยายน้อยบ่อยากไปเอาพอยายน้อยเดมือจั่งซี้ยายน้อยหูเมียเลยแหม
อืม
เอฟ ซี
อืม
อืม
ฝัน ห่วยก็สิบ่ขอนสิแก้มง้อจัง
อืม
สะดุ้งแล้วก็หูเมียมันบ่ห่วย ลูกหนึ่งเขาก็น่าว่าซั่นยายน้อยว่าแหมแม่แม่
จ้ะ
อืม
ก็เลยหูเมีย
โอ้
เราเลยมาเขียนเลขไว้ ก็เลยมาเขียนไว้ห้าศูนย์ห้าห้าหนึ่งห้า
อ่าโอ้เอาสามตัวนี้ไปก่อน
เออ
ไปหาลอตเตอรี่ครับผู้ใดมักน้ำเยอะหน่อย
อ่า
อ่าห้าหนึ่งห้า
เออห้าหนึ่งห้า
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้าแต่ว่าอ้ายเลขเลขอ้ายเพิ่นบอกมา
อืม
พ่ออ้ายเพิ่นได้แสนกว่าเห็นว่ายายน้อยว่า
อืม
เลขเพิ่นมักเก้าเก้าหนึ่งเก้าแปดเห็นบ่
อืม เอาต้องรอนะครับเนาะ
อืม เพิ่นก็ถือเพิ่นก็ถือหกหนึ่งดิ
เอา เยอะหน่อย ไอ้ นกบ่มาห้องบ่ เอฟ ซี
มามื้อนั้นเพิ่นก็มาอยู่มันก็มาสี่ยายน้อยยังว่าอั่น
เออ อืม
เว้ากับตาหลอดว่าตานกมันก็มาบอกเลขข่อยเจ็ดสี่ว่าซั่น
อืม
มันสิบ่มีสี่บ่แต่เก่าคันมันบ่ฮ้องเจ็ดสี่มันมีสี่เด้เพิ่นเริ่มมาแล้ว
อืม เออ อืม
เพิ่นเริ่มมาแล้วเพราะว่าหยังติเพราะว่าที่ยายน้อยเบิ่งอันนั้นในว่าคนเกิดปีของยายน้อยน่ะมันมีเทวดาอุปถัมภ์
อืม อืม
กับวิหกวิหกก็คือนก
อืม อืม
แต่ว่าช่วงนี้ยายน้อยบ่ค่อยได้อยู่บ้านคือ เอฟ ซี ฮู้ล่ะยายน้อยเร่ร่อนเนาะไปภูเก็ตเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
หลังจากกลับขึ้นมาเพิ่นก็พ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้อีหลีก็โชคดีสองงวดแล้ว
ครับ
หั่นล่ะ แต่ว่างวดนี้อ้ายเพิ่นว่าสิได้เลขวิ่งเพิ่น
ครับ
มาศูนย์มาหนึ่ง
ครับ
บน
งวดนี้แม่นบ่
เออ
พี่ชายจากเกาหลีไออ่า
เออ
จากเกาหลีงวดนั้นสองหนึ่งกับเขาของเพิ่นตรงๆเนาะ
เออ
งวดที่แล้วบ่เขาของเพิ่นดอกอืมงวดที่แล้วบ่เขา
เออ บาดนี้ เออ
เขาแต่ความฝันยายหน่อยสามสี่สี่สามนี่ละเน้นให้คักงวดนี้เพิ่นมาศูนย์กับหนึ่ง
เออ ศูนย์กับหนึ่งเพิ่นว่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเพิ่นจับคู่ให้เดี๋ยวจะมาลงให้
เออ
เอฟ ซี
เออ
อันนี้ของยายหน่อยท่านผู้ชม
อืม
สามสี่มาสี่สามตัวเน้นเลยเห็นบ่ยายหน่อยไว้ให้เน้นตัวนี้
อืม อืม เออ
มาหาสองรอบยายหน่อยก็เน้นตัวนี้ นี่ครับขีดให้เลยสามสี่ออกสี่สามสามตัวเกือบแตก
อืม
นะครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ห้าศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งห้านะยายหน่อยเนาะ
จ้า เออซื้อเอ้หา
เอาท่านผู้ชมเบาเท่าเขียนให้แล้วยายน้อยนะครับผม อ่า ฝันแมนเดอร์นะครับงวดที่ผ่านมานี่ นะครับ สามสี่โอ้นะครับเลขอายุหลานชายยายน้อย
อืม
นะครับผมที่เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นอายุสามสิบสี่นะครับเอางวดนี้ยายน้อยจับให้แน่อ่าขึ้นทั้งข้างๆนะครับยายน้อย
นี่บ่
อืมยกขึ้นอีกครับผมอ่าเอาหาหนึ่งหา
หาหนึ่งห้า
อืมกับหาศูนย์หา
ห้าศูนย์ห้า
อ่าสองตัว
ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ เอฟ ซี
อ่าหาลอตเตอรี่ไว้เนาะหาได้โชค
เลขยายน้อยคันมันบ่เข้ามันก็เข้าสามตัวหน้าสามตัวหลังมัน
อืม
ได้อยู่แล้ว
หาบ่มีสามตัวท้ายครับก็เอาสามตัวหน้า
อืม สามตัวหน้าก็ได้เออ
ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม อ่าหาบ่มีหาหนึ่งหา
เออ
หาศูนย์หาหามีอยู่ข้างหน้าเฮาเก่าอยู่ข้างหน้า
เอาเอาโลด
อ่า
มันดวงคนมันบ่แน่ดอก
อ่าสองตัวหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าห้า
อืม เออ
ยายหน่อยเน้นที่หนึ่งหา
หนึ่งห้า
อืมอืมเอามายายหน่อยอ่าท่านผู้ชมนะครับยายหน่อยว่าหาไว้เลขท้ายสามตัวหรือเลขหน้าก็ได้หาหนึ่งหาหาศูนย์หาแต่ว่ามักกะคักคือหาหนึ่งหาเนี่ยผมยายหน่อย
เลขหน้าก็ได้ มักคักก็คือหนึ่งห้าเพราะว่า
หนึ่งหา
มันว่าเลือดเน่าแหมมันว่าเนื้อเน่ามาเอา
อืม อืม อืม
ทั้งอยากได้ทั้งขี้เดียด
อืม
เนาะภาษาอีสานก็ขี้เดียดภาษาไทยก็น่ารังเกียจมันเน่านะแม่นบ่ล่ะบ่าวเฒ่า
อืม แต่ว่าผู้ที่เอาเนื้อให้บ่เป็นผู้เฒ่า
บ่แม่นผู้เฒ่า
แต่ว่าเสียงเอิ้นเนี่ยผู้เฒ่าเอิ้น
แต่แต่ว่าเสียงเอิ้นเป็นผู้เฒ่าคิดว่าแม่นอีพ่ออยู่ศาลเอิ้นให้ออกไปหาเขา
อืม อ่า
เออ
บาดนี้ผู้ชายเพิ่นเพิ่นเอาเนื้อให้
เออเอาเนื้อให้ยืนอยู่ยายน้อยเพิ่นบ่กล้าเข้าไปใกล้เพราะว่าบ่คุ้นหน้าเพิ่น
อืม อืม
บัดนี้สิมาเอาแหน่ถือไว้โดนแล้วมันเน่าก็ล่ะนี่ว่าซั่นมันสิเน่าแล้วเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
บาดเหลียวไปก็คือซี้นเน่าทั้งแดงทั้งแหล่แหม
อืม
เลือดก็ไหลลงทั้งย้านบัดนี้
อืม
ค่ะ
โอ้ยคนบ่เคยเห็นหน้าจั่งสิเข้าไปใกล้หยังยายน้อยว่า
อืม
มันกูสิเอาบ่น้อโอ้ยเอาอยู่ดอกเขาคือเขาแบบทำนองบังคับแหมบ่เฒ่า
อืม
คันแม่นคันแม่นเอาได้เด้อก็แบบจำใจซื้อเด้อตัวนี้
อืม
เพราะว่ามันมีเลขในใจอยู่เดี๋ยวรอวันพระสิบอก
อ่า
เอฟ ซี อีกอยู่
เดี๋ยวให้มา
รอรอรอยายน้อยเขียนใส่ใต้หมอนล่ะ
หลัง อ่า
ขอเพิ่นเกินคันมันแม่นให้เพิ่นมาย้ำ
รอเสียง
อ่า
เสียงฝันก่อนเนาะ
เออเสียงฝันแหม
เอา
ค่ะเอาให้คักๆเด้อแม่
เอฟซี
หลัง
น้อยเด้อ
เออ
ค่ะ
หลังวันพระเนาะยายหน่อยเนาะอ่าท่านผู้ชมเอาคักๆอีกงวดนี่
จ้า จ้า จ้า
เอา
สิขอปู่พุ่นล่ะจนฮอดปีใหม่จนเพราะว่าอยากเปลี่ยนศาลให้เพิ่นแหม
อืม
เอฟ ซีอยากได้ไม้สักเฮาโชคดีนำกันเนาะ
อ่า อ่า
เอฟ ซี เนาะเปลี่ยนเรือนให้ปู่
อ่า ให้โชคให้มาเนาะยายหน่อยเนาะเออ
ให้โชคให้หมานซุคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ
เอา
ซื้อไว้มีมีก็ซื้อเด้อ
เอานะครับผม
อ่า
ขอบคุณยายหน่อยเดี๋ยวจังมาหายายหน่อยหลังวันพระ
จ้า
เนาะ
จ้า
อ่าพอกันคลิปหน้าท่านผู้
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดี
ชมขอบคุณยายหน่อยครับ
แม่น้อย
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่แหม่มสวัสดีค่ะ
ค่ะ